ท่านผู้ชมก็มาพบกับช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอโชคลาภจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชนะคะ ขอจาก ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะ วันนี้แอด ก็ขอจากปู่สมได้มาที่ ห้าศูนย์สาม และก็ สองสามสี่ จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้สามศูนย์ศูนย์สามก็ได้สี่สามสามสี่ก็ได้สอง สองสามสามสองก็ได้ สี่สองสองสี่ก็ได้หรือจะเป็นห้าสามสามห้าหรือจะเป็นสามสามแปดแปด สามแปดแปดสามก็ได้นะคะอ่า ให้เป็นเพียงแนวทางสะพานบุญเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนอย่าลืมนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยทุกนอยหรือชอบอะไรก็ ไปเสี่ยงได้นะคะวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามให้แอดช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยเพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะคะจะตัดเล่นเป็นสามศูนย์ห้าก็ได้นะคะหรือสองสามสี่ก็ได้หรือจะเป็นสองสามศูนย์ก็ได้หรือจะเป็นศูนย์สามสี่ก็ได้หรือห้าสามสองก็ได้นะคะวันนี้จะมีตัวฟันตัวเจาะให้เหมือนเดิมนะคะฟันเจาะให้เหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามให้ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดเพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะนอยทุกนอยและใครชอบอะไรก็สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคดูได้นะคะขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชนะคะ ขอให้ทุกคนมาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะใครที่เป็นลูกหลานพญานาคกดติดตามแล้วก็ให้กับแอดปู่ย่าเก้าเจ็ดด้วยนะคะจะได้เป็นสะพานบุญขอให้วันนี้เข้าปังๆรวยๆเมื่อวานแตกสามตัวนะคะสามเจ็ด แปดนะคะแล้วก็ เจ็ดสามนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะเข้าทั้งตัวเจาะนะคะตัวฟันนะคะแล้วก็ เข้าทั้ง ธูปนะคะขอให้ตัดสลับเล่นอยู่ในนี้ขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกดติดตามใครที่เป็นออยากเป็นสะพานบุญก็กดติดตามช่องแอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะแอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชนะคะขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์หรือหลวงพ่อเจ้าที่นะคะหรือปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะใครที่เป็นลูกหลานพญานาคต้องขอทรัพย์จากปู่สมเพื่อให้ปู่สมอนุญาตให้พญานาคนำขึ้น ทรัพย์สมบัตินะคะอันนี้ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะให้เป็นแนวทางขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ